หีควาย
นี่เรามาเดินตลาดไทยย้อนยุคบ้านบางระจันนะครับ อยู่ข้างใน ตลาดไทยย้อนยุคบ้านบางระจัน การเข้าตลาดก็มีวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ
พี่จะกลัวกล้องเปียกอ้อมอ้อม
ไม่เป็นไรครับได้อยู่ แล้วก็ผ่านเข้า อุโมงค์ฆ่าเชื้อ แล้วติดสติ๊กเกอร์นะครับ ขอบคุณครับ
มาด้วยกันลงคนเดียวระบุจำนวนได้ค่ะ
สแกน ไทยชนะหรือลงทะเบียนตรงนี้ อันนี้มีร้านต้นไม้ นี่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ
นะครับนี่แหละคือตลาดไทย ย้อนยุคบ้านระจันที่เกิดขึ้น วีระเศษด้วยกันนะครับ
อันนี้เป็นข้าวหลาม
สักครู่เดียวนะครับตื่นตาตื่นใจกันแน่นอนในการแสดงนะครับรอบแรกของการรับชมการแสดงของน้องสาวเจ้าถิ่นนะครับ ว่าบรรยากาศ บ้านระจันนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญกันหรือว่าในตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันวัดโพธิ์ต้น
มีพวกของกวนของดองทั้งหลายแหล่
มาเป็นตัวการ
อันนี้ขนมฝักบัวนะครับ
อะไรก็แล้วแต่เชิญได้เลยจากพี่น้องเจ้าค่ะเรียนเชิญเจ้าค่ะเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีนักโทษเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับแต่ด้านบนก็อาจจะมีส่วนของพระ
แป้งจีโบราณร้อนๆ20 บาทเจ้าค่ะ
ที่ดินนะครับ
นี่เป็นแป้งจี่โบราณนะครับ
แป้งจีโบราณเจ้าค่ะ
เหมือนมากมาย
ใช่ค่ะ
เราก็ยังเดินเล่นได้นะครับมากมายเลยดูการใส่แม้การเว้นระยะห่าง
แป้งจีโบราณร้อนๆ20 บาทเจ้าค่ะ
ให้ลูกด้วยนะครับเป็นสังคมกันเจ้าค่ะเก้าอี้หรือโต๊ะก็สามารถยกลงได้เลยนะครับไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับที่ยกขึ้นนี้แปลว่ามีการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ห่อใบตองแล้วก็มาย่างไฟอ่อนๆ
แป้งจีโบราณร้อนๆ 20บาท
ทำความสะอาดเรียบร้อย
โอ้คุณครับ
ช่วงนี้ถือว่าเป็นหน้า
อันนี้น้ำตาลสด บ้านบางระจัน ก๋วยจั๊บถ้วยดินเผา
ยำน้ำใสเจ้าค่ะ
อันนี้30 บาทนะครับ อันนี้เป็นผัดไทย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ทะลักเจ้าค่ะ มีหมูน้ำใส มีเย็นตาโฟเจ้าค่ะ
ตลาดก็ใหญ่เดินเพลินๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแสดง ตรงโซนริมน้ำตรงนี้ เนี่ยครับ รอบการแสดงตลาดไทยย้อนยุคบ้านบางระจันรอบเช้า 10:30 นะครับ แล้วก็มีบ่ายโมงแล้วก็ 2:30 แล้วก็บ่าย 3นะครับ แต่ว่าเราอาจจะอยู่ แป๊บเดียว เนี่ยเวทีก็เป็นเวทีริมน้ำอย่างนี้เลย คนก็เริ่มมาจองที่นั่งกันบ้างละ
เนี่ยที่เขาบอกว่าชาวบ้านก็มาซ้อมการแสดง
โอกาสดีต้อนรับเข้าสู่ตลาด
กันเอง
อันนี้ร้าน ขนมโบราณนะครับ นี่ผักผลไม้ นี่ร้านลุงตุ๋ยนะครับขายพวกขนมเบื้องโบราณ โหถ้ามีเวลาเยอะๆนี่ อิ่มแน่นอน อันนี้ข้าวแช่รามัน อันนี้ขนมอะไรขนมปอดควาย
น่ากินอ่ะดูน่ากินกินไหม
ขนมปอดควาย จะมีกี่ไส้ครับปกติ
โอ้ตอนนี้มี12ไส้แต่บาง
อ๋อมี12ไส้เลยอ๋อก็จะมีไส้เค็มไส้หวานไส้ข้าวโพดไส้น้ำตาล
มีสังขยาใบเตยมีมันมีเผือกค่ะ
อ๋อมีลูกเกดสังขยาใบเตยมีมันมีเผือกนะครับ อ๋อเป็นมะพร้าวอะไอ้อย่างเงี้ยครับอันหนึ่ง
มันเหมือนขนมถังแตกนะ
มะพร้าวก็จะมีมะพร้าวดั้งเดิมโรยด้วยน้ำตาลงากับมะพร้าวที่เป็นใส่
อืม
เป็นถังแตก
ใช่ อันนี้แป้งเหมือนแป้งถังแตกป่ะครับ อ๋อแป้งเหมือนกัน
แต่ว่าที่นี่คือบางพื้นที่เขาก็จะเรียกเป็นขนมปอดควายที่เป็นโบราณซึ่งปอดควายดั้งเดิมก็จะเป็นมะพร้าวกับน้ำตาลง
อ๋อโอเค
อันนี้ตลาดนี้หลวงพ่อท่านก็เลย ให้ชื่อแบบโบราณปอดควายดีกว่ามันจะได้เข้ากับธีมควายของ
สำหรับพื้นที่การของเรานั้นเปิดบริการที่
อ๋อจริงก็เป็นขนมถังแตกนะครับแต่ว่าเป็นชื่อแบบโบราณ
นะครับ
ก็เป็นชื่อปอดควาย
ต้อนรับนักเที่ยวต้อนรับที่มาเยือนนะครับ
ทานหวานไหมเจ้าคะ
ไม่หวานครับ
และสำหรับช่วงนี้นะครับในทางตลาดไทยบางระจันของเรานะครับมีมาตรการนะครับในการ
หอม หอมงามมาก มัน
อืมผม ไข่เหี้ยและขนม
หีควายครับ
หีควายครับ นี่
นี่เอาไปแบ่งพวกนักรบกับพม่ากินแล้ว
บางทีมันมานั่งอยู่นี่นะ
แล้ว
นั่งรบ นั่งกินอยู่นี่
เจอหน้าควายจะทะเลาะกันแหละ
เนี่ยเป็นขนมหีควายนะครับ แป้งเหมือนแป้งโดนัทป่ะครับ
ใช้แป้งข้าวเหนียวครับ
อ๋อนี่เขาใช้แป้งข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวแล้วก็มัน
มัน
มะพร้าวน้ำตาล
อ๋อใช้แป้งข้าวเหนียวมันมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลนะครับ
ครับ
เอาชุดหนึ่งครับ
ชุดนึงนะครับ
ครับผม
ได้ครับ
อ่ะชิมครับอันนี้ขนม
ตลาดสิงห์บางระจันนะครับ
ฮีควาย
ในเรื่องชุดการแสดงนะครับจาก
มา
รายรำระบำสุโขทัยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับจะร่วมแบ่งปันน้ำใจนะครับ
รสชาติเหมือนขนมไข่นกกระทา
ให้กับน้องๆลูกหลานที่เรา
อืม เหนียวกว่า
เหนียวเหนียวมันๆ
บางระจันครับเชิญได้เลยนะครับบริเวณ
แต่
ไม่กรอบหนังไม่กรอบ
ด้านหน้านะครับ
กรอบนิดนึง
มาชิมบ้าง
พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกสักหนึ่งครานะครับ
อืม ผิวจะกรอบๆแต่เนื้อมันแน่นเหนียวมันเป็นมันนะครับ เนื้อเหนียว แต่ผิวข้างนอกมันจะกรอบๆหน่อย ไปร้านต่อไป